บทที่ 21 คุณหนู คุณหนูขา สู้ปิงตัดสินใจเขย่าแขนหญิงสาวที่นั่งฟุบอยู่กับโต๊ะทำงานในห้องแพทย์ เขย่าแรงทีเดียวถึงอย่างนั้นใจของแกก็ยังเต้นแรงยิ่งกว่าเจียหยวนถือหนังสือพิมพ์รายวันฉบับเช้าอยู่ในมือรายละเอียดและภาพประกอบทำให้แกต้องวิ่งแล่นมาที่โรงพยาบาลแต่เช้าตรู่ทีเดียว เมื่อค่อนคืนที่ผ่านมาสู้ปิงกลับบ้านเพื่อจัดเตรียมของใช้เสื้อผ้ามาให้คุณหนูของแกผลัดเปลี่ยนทั้งยังได้ข่าวไฟไหม้เขต 13 อันเป็นเขตชาวจีนใกล้ที่พักของเจียหยวนก็จริง หากไม่มีใครให้รายละเอียดใดๆและชายจีนร่างเล็กก็ไม่ได้พากเพียรบอกให้รู้แน่ชัดว่าใครคือผู้เคราะห์ร้ายปัญหาที่ยังไม่มีใครได้คำตอบแท้จริงจากเรื่องน่ากลัวเมื่อคืนยังค้างอยู่ในใจและความรู้สึกของทุกคนจนต้องละวางเรื่องอื่นชั่วคราวนั่นเอง เจียหยวนมองร่างระหงที่ขยับไหวอย่างห่วงใย เขามีความรู้สึกไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าสู้ปิงและคนที่ยังนอนอยู่ในห้องคนเจ็บโน่น โดยเฉพาะ เมื่อคนขายหนังสือพิมพ์อธิบายความในของข่าวไฟไหม้ซึ่งตรงกับคำพูดของหลานชายที่ส่งข่าวมาบอกทางโทรศัพท์แต่เช้ามืดก่อนฟ้าสาง อากู หนังสือพิมพ์ลงข่าวแล้วนะคนที่ตายในไฟเป็นพวกที่มาเช่าห้องพักชั้นสองของตึกเก่าใกล้ร้านอาหารของเฮียหว่องไง พวกนี้ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหนแต่หน้าตาเหมือนพวกตะวันออกกลางเพิ่งมาเช่าอยู่ได้ไม่กี่เดือนเอง บอกมาอากูจะได้หายห่วงไม่ใช่พวกเราอาโซว่าเคยเห็นคนแต่งชุดดำๆทั้งตัวใส่หน้ากากด้วยตอนดึกๆบางคืนน่ะ มิลานลืมตากว้าง หากไม่ทันขยับตัวลุกจากเก้าอี้เสียงเอะอะโวยวายดังผิดปกติก็ผ่านเข้ามาให้ได้ยินจาก โถงทางเดินด้านนอกใกล้กับห้องพักผู้ป่วยแผนกผ่าตัดนั่นเอง มิลาน มาเซลพรวดพราดเข้ามาพอดีไปที่ห้องโมนาเดี๋ยวนี้เลย คุณหนูสู้ปิงใจหายว่า มีอะไรเหรอคะ หญิงสาวถลาแล่นแทบจะปลิวตามมือนายแพทย์หนุ่มมาเซลคว้าข้อมืออีกฝ่ายแทบจะกึ่งลากหล่อนออกจากห้องพักแพทย์อย่างรวดเร็วปากพูดพร้อมกันไปอย่างขุนขัดจนหญิงสาวรู้สึก ผมบอกคุณแล้วตั้งแต่เมื่อคืนเราต้องแจ้งความกับตำรวจต้องให้ตำรวจรู้ว่ามีคนกลุ่มหนึ่งปองร้ายโมนาแล้วก็คุณด้วยเขาจะได้ส่งตำรวจมาดูแลเฝ้าหน้าห้อง เจียหยวนเอื้อมมือไปคว้าแขนคนข้างๆอย่างหวังดี ครั้งนี้สู้ปิงไม่หวงเนื้อหวงตัวหากปล่อยให้อีกฝ่ายเป็นที่เกาะไม่ให้ตัวเองหกล้มลงไปได้ง่ายๆมีอะไรล่ะคะมาเซล มิลานนึกหงุดหงิดยังบอกไม่ถูกมีสิมีแน่ๆมีไอ้บ้าคนหนึ่งเข้าไปตอนฟ้าสางถ้าพยาบาลเวรไม่เดินเข้าไปดูซะก่อนแล้วก็มันคงจัดการเติมยาลงในถุงน้ำเกลือแล้วเราก็จะมีศพเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งพี่เลี้ยงสุดที่รักของคุณ ที่เราช่วยชีวิตไว้ได้เมื่อคืนจนหมดห่วงนั่นยังไงตายจริง หญิงสาวชะงักฝีเท้าหน้าห้องคนเจ็บนิดหนึ่งเสียงคนเลี้ยงชาวจีนผู้รู้ใจหล่อนดีบอกพอได้ยิน คุณหนูคะเจียหยวนมีข่าวไฟไหม้เมื่อคืนอีฉันกลัวว่าถ้ามีใครบอกให้โมนารู้แล้วก็ นี่ค่ะหนังสือพิมพ์ มาเซลคะ มิลานหายโกรธนายแพทย์หนุ่มที่กำลังเปิดประตูห้องพักหายหงุดหงิดกับเขาไม่ว่าเมื่อคืนหรือเมื่อครู่หล่อนรับหนังสือพิมพ์มาถือไว้ในมือ เพียงมองปราดอ่านเร็วๆใจหล่อนก็สั่นริกทีเดียวความหวาดหวั่นชนิดหนึ่งไหลพรูเข้ามาจนหญิงสาวต้องถอนใจช้าๆพยายามสงบอารมณ์ที่กำลังร้อนรนแล้วจึงก้าวตามหลังนายแพทย์เพื่อนสนิทผู้เพิ่งจะต่อว่าต่อขานหล่อนมันมาดเมื่อครู่นี้อย่างขุ่นขัดทีเดียว โมนายังไม่รู้เรื่องเมื่อตอนรุ่งสางใช่ไหมคะ หญิงสาวกระซิบถามเขาเบาๆระวังไม่ให้ซุ้มเสียงลอดผ่านไปถึงหูคนบนเตียง พยาบาลเวรดึกซึ่งรู้เห็นเหตุการณ์ ยังไม่ได้ออกเวร มาเซล คงจะรู้อะไรมากกว่าหล่อนแน่นอนที่สำคัญคนเจ็บอย่าเพิ่งลืมตาตื่น ไม่รู้เรื่องไฟไหม้ผมไม่แน่ใจ แต่ก็สั่งแล้วเมื่อตอนฟ้าสว่างว่าไม่ให้ใครเอาข่าวภายนอกเข้ามาบอกกับคนป่วย แต่คุณเชื่อผมเถอะถ้าเมื่อคืนแกยังแทบจะเป็นบ้ากับ ใครที่แกออกชื่อยังกะละเมอเพ้อพกนั่นแล้วก็ไอ้คนที่พยายามจะเข้ามาฆ่าแกหรือที่มันเผาที่พักทิ้งให้มีคนตายในห้องเช่าตึกแถวเก่าๆในเขต13จะต้องเป็นพวกเดียวกันทีนี้คุณก็เดาออกละสิอะไรมันจะเกิดขึ้นถ้าคนเจ็บรู้เรื่องที่ผมว่านี่มันตั้งยาวยืดเลยนะ มิลานนิ่งงัน สมองตื้นตัน คิดอะไรไม่ออกหล่อนนึกอะไรไม่ออกจริงๆว่าจะตัดสินใจเช่นใดดีให้ถูกต้องปลอดภัยกับโมนาทั้งยังไม่เอาตัวเองเข้าไปเป็นเหยื่อที่ใครหมายหัวมาก่อนล่วงหน้า ผมบอกคุณแล้วจำได้ไหมไอ้ชุดดำๆกับหน้ากากนั่นนะมันมีอาถรรพ์ยิ่งแผงเครื่องรางของขลังนั่นด้วยแล้วก็ เฮ้ยผมเกลียดไอ้ชุดนั่นจริงๆเกลียดมากไม่อยากให้คุณเก็บไว้เป็นที่ระลึกหรือเอามาสวมเล่นเป็นแฟนซีปาร์ตี้งานไหนทั้งนั้น มาแซวคะ หญิงสาวทอดเสียงอ่อนๆความหวังดีอีกทั้งความห่วงหาอาทรของเขาทำให้มิลานจนคำพูดที่เคยตอบโต้แทบจะไม่ยอมให้เขาเข้ามาเจ้ากี้เจ้าการในเรื่องน้อยเรื่องใหญ่ของหล่อนเฉกเช่นที่แล้วมา ผมคิดว่าคุณคงจะต้องค่อยๆประเลาะถามโมนาให้ได้เรื่อง นายแพทย์หนุ่มค่อยๆบีบมือที่เขาเกาะกุมไว้อย่างน้อยหล่อนก็ไม่ดื้อรั้นเข้าใส่เขาเช่นที่เคยวิตก มิลานเป็นผู้หญิงที่ถูกพ่อแม่เลี้ยงดูให้หล่อนเป็นคนแกร่งกล้ามีความเป็นตัวของตัวเองอย่างที่เขาต้องยอมรับว่างดงามไม่มากมายจนกลายเป็นคนหลงตนอย่างน่าเกลียด ยิ่งความมั่นใจในตนเองแล้วหล่อนช่างเหมือนคุณขวัญใจเสียเหลือเกิน ฉันอยากจะขอร้องคุณเรื่องตำรวจรอให้ฉันถามแกซะก่อนนะคะ เราจะได้ตัดสินว่าเรื่องร้ายแรงแค่ไหน หญิงสาวออมเสียงที่พูดอย่างระมัดระวังปล่อยให้พยาบาลทำหน้าที่เงียบๆตามลำพังผู้ช่วยอีกคน ไม่ต้องรอแล้วละ มาเซล รู้สึกโกรธหล่อนขึ้นมาอีกจนได้ สู้ปิงและเจียหยวนสบตากันเงียบๆก่อนจะเลี่ยงไปนั่งที่มุมห้อง ขอเวลาให้ฉันอยู่กับโมนาตามลำพังได้ไหมคะ ทุกคนได้ยินเสียงหญิงสาวเอ่ยอย่างทัดช่อยชัดคำทันทีที่แพทย์เจ้าของไข้เข้ามาเยี่ยมเยียนอาการของคนบนเตียงแล้วกลับออกไป คุณต้องการเวลามากน้อยแค่ไหนมาเซลย้อนถาม ไม่เคยเลยที่เขาจะรู้สึกหงุดหงิดกับสาวสวยคนนี้เท่าวันนี้ไม่มีเลย ช้านักแล้วก็เราอาจจะมีแขกผมหมายถึงทูตมรณะมาเยี่ยมคนเจ็บอีกรอบก็ได้ นอกจากว่าจะตัดสินใจขอความช่วยเหลือให้เป็นเรื่องเป็นราวสักที ก่อนเที่ยงนี้ล่ะค่ะฉันรับรอง มิลานยิ้มเหนื่อยๆกับเขาหากไม่ใช่ความหวังดีอย่างจริงใจและการช่วยเหลือที่ผ่านมาตลอดคืนหล่อนคงจะหมั่นไส้เขาไม่ใช่น้อยเลย นี่คือข้อเสียของเขาที่หล่อนคิดว่ายากจะทำใจยอมรับ มาเซล ไม่ชอบให้ผู้หญิงที่เขารักหรือ จะเข้ามาเป็นคนในครอบครัวก้าวล้ำหน้าไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ความหยิ่งทะนงในความเป็นชายนั้นน่าจับใจน่ารักใคร่ในความรู้สึกของผู้หญิงก็จริงอยู่หากเมื่อเกินเลยเข้ามาจนกลายเป็นเจ้านายเป็นผู้ออกคำสั่งทั้งสิ้นแล้วไซ ผู้หญิงอย่างหล่อนน่ะหรือจะยืนสำรวมก้มหน้านิ่งไม่พูดไม่จาไม่ปฏิบัติไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย มีโทรศัพท์ถึงคนป่วยค่ะ พยาบาลเข้าเวรเช้าเพิ่งจะเสร็จสิ้นการส่งเวรยามกับพยาบาลเวรดึกเดินเข้ามาบอกมิลานเบาๆอย่างเกรงๆ จะให้ทำยังไงคะ แน่นอนทั้งแพทย์เจ้าของไข้และหัวหน้าพยาบาลรับคำสั่งด่วนมากเมื่อรุ่งสางอย่างชัดเจนสิ้นสงสัยออกไปข้างนอกก่อนดีกว่ามาเซลกระซิบ สู้ปิงกับเสี่ยเจียหยวนชวนโมนาคุยสักครู่นะหญิงสาวขยิบตากับพี่เลี้ยงและชายวัยกลางคนผู้อยู่ในเหตุการณ์อย่างไม่ได้ตั้งใจเลยแม้แต่น้อย คุณหนูขา ระวังนะคะระวังตัวให้ดี สู้ปิงเตือนหล่อนอย่างวิตกกังวลเสียเหลือเกิน อีฉันคิดอะไรไม่ออกไม่รู้ว่าจะคิดยังไงดี ใจเย็นๆมิลานโอบไหล่แกมากอดหลวมๆแล้วยังจูบเบาๆที่เนินแก้ม บุรุษวัยกลางคนผู้มีความชื่นชมในตัวหล่อนยิ้มในหน้า จริงอย่างที่สู้ปิงเคยบอกให้เขาฟังคุณหนูเป็นคนอยู่นิ่งๆไม่ค่อยจะได้หรอกเพราะในใจเธอนี่นามีความสุขที่พ่อแม่พี่ป้าย่ายายให้ไว้มากพอพอจะรักจะห่วงใยคนอื่นหวังดีให้คนอื่นสงบสุขเหมือนเธอ แน่นอนใครก็ตามที่ยังร้อนรุ่มขาดรักขาดไปเสียทั้งนั้นจะไม่มีเวลานึกถึงผู้อื่นเลยเพราะเขาจะมัวนึกถึงตนเองอย่างคนที่มีปมด้อยอย่างคนที่เห็นแก่ตัว เมื่อใดที่เขานึกถึงผู้อื่นเขาก็จะไม่มีดวงจิตดวงใจอันลุ่มลึกสุขุมเยือกเย็นพอที่จะเห็นความดีงามของผู้อื่นเขาจะภาคเพียรค้นหาคอยจับผิด มองเห็นแต่โคลนตมแสงดาวอันสว่างไสวแพรวพราวอยู่ไกลเกินกว่าสายตาและจิตใจที่หมองมัวโสโครกของเขาจะรู้เห็นนั่นเอง ผมกลัวจริงๆว่าจะเป็นไอ้ผู้ร้ายที่มาดักรอโมนาเมื่อคืน เจียหยวนอดไม่ได้ต้องกระซิบกระซาบกับหล่อนก่อนจะปล่อยให้หนุ่มสาวออกจากห้องไปในที่สุด มาเซลหงุดหงิดยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อบ่นให้หญิงสาวได้ยินขณะเดินไปยังห้องพักแพทย์ด้วยกัน ถ้าคุณเชื่อผม เราจะมีตำรวจมาช่วยดักฟังหาต้นตอคนโทรศัพท์หมายเลขแล้วก็จะได้ตัวไอ้พวกผีนรกฆาตกรเลือดเย็นพวกนั้นไม่ต้องมาหวาดระแวงสงสัยเหมือนเป็นคนหลงทางอยู่ในถ้ำแสงสว่างอะไรอะไรก็ไม่มีแบบนี้ มิลานไม่ตอบ นายแพทย์หนุ่มจึงกล่าวสืบไปอย่างเดือดดาลเขารักหล่อนมากเสียเหลือเกิน จนเกือบจะเป็นบ้าแทนหล่อนทีเดียวมาเซล ส่ายหน้าพลางลูบแขนตัวเองอย่างกระสับกระส่ายเต็มทน คุณเคยได้ยินเรื่องไอ้พวกอาชญากรข้ามชาติอะไรนั่นไหม เคยค่ะ หญิงสาวหันมาตอบก่อนจะผลักประตูห้องให้เปิดกว้างกับความรุ่มร้อนขาดสติของอีกฝ่ายผลดีจากสิ่งเหล่านี้ ที่มิลานให้คะแนนบวกกับมาเซลก็คือหล่อนนั่นแหละ ยิ่งเขาว้าวุ่นหวั่นหวาดแทบจะเป็นบ้ามิลานก็รวบรวมพลังสมาธิของตนเองซึ่งเมื่อแรกทำท่าจะวุ่นวายไม่น้อยให้กลับเข้าที่เข้าทางจนในที่สุดก็พบกับคำกล่าวของแม่ไม่ผิดพลาดเลย มนุษย์ทุกคนไม่ว่าชายหญิงเด็กผู้ใหญ่รักตัวกลัวตายเท่าๆกันนั่นแหละลูกความกลัวความหวั่นไหวที่ทำให้มนุษย์เสียสติเป็นบ้าหาทางออกที่ผิด ก็เพราะไม่ได้หยุดคิดตั้งสติให้พลังจิตที่เข้มแข็งกลับคืนมา พระพุทธเจ้าท่านไม่ใช่เทวดาผู้วิเศษหรือปรากฏการณ์แปลกประหลาดที่มนุษย์หาที่มาไม่ได้ แต่ท่านเป็นมนุษย์อย่างเราๆนี่แหละพุทธปรัชญาของท่านล้ำหน้าปราชญ์ที่ว่าฉลาดที่สุดของโลกเพราะท่านเป็นมนุษย์ จึงรู้จริงเข้าใจจริงในทุกข์สุขร้อนหนาวดีใจเสียใจตกใจหวาดกลัวและหวั่นไหวในอารมณ์ของคนทั่วไป แม่ชอบธรรมะและปรัชญาข้อที่ว่าผลเกิดจากเหตุความรู้สึกและอารมณ์ต่างๆทั้งหลายของคนเรามีเหตุที่มาแน่นอนถ้าลูกฝึกฝนตัวเองให้เคยชินตั้งสติเพิ่มพลังทางสมาธิหาสาเหตุหาที่มาและเป็นไปของอารมณ์เหล่านั้นก็เท่ากับลดหย่อนผ่อนใจไม่ให้เป็นบ้าจนคิดอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ถูก คุณจะทำยังไงกับไอ้คนที่มันโทรมา มาเซล รู้สึกทีเดียวว่าบรรยากาศรอบตัวเขามีความกดดันพลุ่งพล่านอยู่รายรอบเหมือนไอน้ำเดือดบอกตำรวจเดี๋ยวนี้ดีไหม ไม่ดีค่ะไม่ดีแน่มิลานปิดประตูมองเครื่องรับโทรศัพท์บนโต๊ะ ทุกย่างก้าวของหล่อนน่ะหรือแน่ละ ทำไมจะไม่กลัว หากความกลัวอย่างเดียวจะทำให้อาการเฉกเช่นคนข้างๆนั่นแหละ ฮัลโหล หญิงสาวตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถือแล้วกรอกเสียงลงไป เงียบไม่มีเสียงตอบรับหากก็ไม่มีเสียงวางหู แน่นอนปลายสายกำลังสดับรับฟังอย่างใจจ่อพอกันนั่นแหละ ผู้หญิงค่ะเสียงยังสาวสาวมากๆพยาบาลบอกให้รู้ ผู้ร้ายมีทุกเพศทุกวัยมิลานบอกตนเองก่อนจะกล่าวสืบไปโดยไม่นำพาท่าทีกระวนกระวายของคนข้างๆ เถอะถึงอย่างไร มาเซล ก็เป็นไปด้วยความรักใคร่ห่วงใยอันแท้จริง หญิงสาวเวทนาและเห็นใจไปพร้อมกันด้วยเหตุนี้จนต้องเอื้อมมือข้างที่ว่างวางบนแขนอีกฝ่ายบีบเบาๆอย่างปลอบใจ ว่ายังไงล่ะคะถ้าคุณไม่พูดฉันจะวางหูเดี๋ยวนี้แต่จะบอกให้ทราบว่าคนป่วยจะไม่พูดกับใครทั้งสิ้นไม่ว่าเดี๋ยวนี้หรือเมื่อไหร่ก็ตามฉันรับผิดชอบความเป็นไปของคนป่วยรายนี้ ถ้าคุณมีอะไรจะฝากข้อความถึงฉันยินดีค่ะ ฉันให้เวลาคุณอีกเพียง2 นาที ทุกสิ่งทุกอย่างยังเงียบงัน นั่นแหละนายแพทย์หนุ่มจึงเห็นรอยยิ้มที่มุมปากของหญิงสาว ยิ้มที่บ่งบอกความชัดเจน หล่อนกำลังเป็นต่อ ด้วยเขาได้ยินเสียงมิลานเริ่มนับถอยหลังอย่างชัด ช้า2 นาทีของหล่อน ไม่ช้าไม่เร็วหากตรงตามเข็มนาฬิกา ที่กระดิกไปข้างหน้า หยุดหยุดก่อน เสียงอ่อนใสสั่นเครือมาตามสาย ฉันกำลังพูดกับใคร คุณล่ะคือใคร มิลานย้อนถามทันทีเช่นกัน ฉันบอกอะไรคุณไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาด เราไม่เคยรู้จักกันฉันไม่เชื่อว่าคุณคือผู้หวังดีคือผู้แทนของโมนาใคร จะรู้ว่าคุณคือมิตรหรือศัตรูตามสาย เช่นกันค่ะ ฉันก็บอกคุณไม่ได้หรอกว่าฉันคือใคร แต่ถ้าคุณเป็นมิตรกับโมนา คุณย่อมรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่โมนาจะไม่บอกแก่ผู้ใดถ้าไม่ใช่มิตรที่แท้จริง มาเซลได้แต่นิ่งงันแทบไม่เชื่อหูตัวเอง ใครจะไปเชื่อหญิงสาวผู้แสนจะอยู่ไม่สุขคนนี้นะหรือกำลังเจรจาต่อรองกับคนแปลกหน้าซึ่งอาจจะตามมาฆ่าล้างแค้นหล่อนเมื่อไรก็ได้ ด้วยเรื่องอันใดเขาถามตัวเองอย่างสับสน คงจะเพราะว่าหล่อนเข้าไปขัดขวางทางกระสุนทางมืดที่ไอ้พวกนรกหมายจะเสียบใส่ร่างของโมนานะซี อะไร คุณมีอะไรให้ฉันเชื่อว่า คุณคือผู้แทนที่หวังดีของโมนา ฉัน ต้องการอะไรจากฉันคุณเนี่ยนะคุณจะต้องเป็นคนร้ายเลวทรามใจอำมหิตอย่างที่สุดพระผู้เป็นเจ้าจะต้องลงโทษจะต้องเถอะคุณกำลังใช้เล่ห์เพทุบายกีดกันไม่ให้ฉันพบป้า เปล่าเลยนะคะ มิลานรู้สึกเย็นวาบสลับกับร้อนวูบ มาเซลจะไม่มีวันรู้เลยว่าหล่อนก็เป็นมนุษย์ปุถุชนที่แม้จะพากเพียรสร้างพลังสมาธิให้เข้มแข็งแต่ลึกลงไปก็มีความหวาดหวั่นไม่แน่ใจ รองรับอยู่ไม่ใช่น้อย อย่างนี้ก็แล้วกัน คุณจะฝากข้อความคำพูดอะไรถึงโมนาแล้วก็ฉันจะนำไปบอกให้ถ้าคำพูดหรือข้อความนั้นโมนายืนยันว่ามาจากมิตรของเธอแล้วก็ เราจะมาตกลงกันว่าจะทำอย่างไรดีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของคุณ มินยาเอลคอม อะไรนะคะ มิวยาเอลคอม เสียงจากปลายสายช้าชัด บอกป้าป้าจะรู้ทันทีนอกจากฉันกับป้าแล้วไม่มีใครรู้ ฉันจะถือหูรอเวลาน้อยเหลือเกินบอกป้าถ้าป้าเชื่อถือว่าคุณคือมิตรแท้ป้าจะบอกคำพูดบอกประโยคที่ ฉันจะรู้ว่าคุณไม่ใช่ศัตรูของเรา มาเซล มองกระบอกโทรศัพท์ที่วางอยู่บนโต๊ะ ร่างโปร่งบางของมิลานแทบจะปลิวออกจากห้องนั้นภายหลังจากที่หล่อนกำชับด้วยเสียงกระซิบกลับมาว่า รอที่นี่นะคะ อย่าให้ใครใช้โทรศัพท์สายนี้เป็นอันขาดสั่งเจ้าหน้าที่ศูนย์กลางการติดต่อของโรงพยาบาลโดยด่วนด้วย สู้ปิงแทบจะไม่เชื่อหูและสายตาตนเอง เมื่อคุณหนูของแกเดินละลิ้วเข้าประตูมาด้วยกริยาค่อนข้างร้อนรน จะมีก็เพียงวาจาสีหน้าที่เจ้าตัวพยายามเก็บงำมิให้ปรากฏแก่สายตาและความรู้สึกของคนบนเตียงเมื่อหล่อน เอื้อนเอ่ยประโยคดังกล่าว โมนา มีคนอยากพบ อยากพูดด้วยแต่ฉันเป็นห่วงไม่อยากให้ใครสวมรอยเข้ามาทำร้าย เราจะต้องเฝ้าโมนาอย่างใกล้ชิดจนกว่าหมอจะอนุญาตให้กลับไปพักฟื้นที่บ้าน คุณหนู คนเจ็บเบิกตากว้างทันทีที่หญิงสาวเอ่ยประโยคที่หล่อนพยายามเปล่งช้าๆอย่างตั้งอกตั้งใจ โมนา มินยาเอลคอม อะไร เอาเถอะจะเป็นใคร อะไรก็ไม่สำคัญคิดให้ดีๆนะจ๊ะ ว่าจะมีใครหลอกล่อเอาคำนี้มาเป็นเครื่องมือทำร้ายโมนาได้ไหม ไม่ค่ะเห็นจะไม่หรอก คนบนเตียงส่ายหน้าน้ำใสๆออกมาคลอขังแล้วค่อยๆไหลรินเป็นทางลงมาตามร่องแก้ม คุณหนู โมนาจับมือบางๆของหญิงสาวบีบไว้มั่นบอกเขา บอกเขาไปนะคะ กัมเซเยเอาเอ อาบะ แล้วเขาจะเชื่อค่ะเชื่อว่าคุณหนูคือมิตรของเขา ทูลหัว พระผู้เป็นเจ้าทรงปรารถนาสิ่งใด ให้อะไรเกิดขึ้นในอนาคต คุณหนูถึงได้เข้ามาเสี่ยงภัยอันตรายที่ไอ้พวกปีศาจกำลังพยายามจะให้ทะเลทรายอันสงบสงัดสวยงามเสียเหลือเกินกลายเป็นทะเลเพลิง โมนาแกพูดอะไรทะเลทราย ทะเลเพลิงอะไรของแก สู้ปิงกระซิบเสียงร้อนรน สู้ปิง มิลานกำชับเสียงเคร่ง อย่าเอะอะอย่าโวยวายอย่าได้ถามอะไรทั้งนั้นรอที่นี่เฝ้าโมนาที่นี่คืนนี้และคืนต่อไป เราจะต้องช่วยกันคนละไม้ละมือฉันไม่คิดว่าตำรวจควรจะรู้เรื่องหรอกแต่ก็ไม่แน่ถ้าฝ่ายโน้นพยายามต่อไปอีกละ ฉันไปไม่นานหรอก ร่างโปร่งบางของมิลานออกจากห้องคนเจ็บไปอีกครั้งเพียงไม่กี่ก้าวหญิงสาวก็มาถึงห้องพักแพทย์ ได้เรื่องไหม มาเซลกระซิบถามค่ะ หล่อนพยักหน้าแล้วยกกระบอกโทรศัพท์ขึ้นแนบหู ฮัลโหล ฮัลโหลคุณบอกป้าหรือยังคะ เสียงปลายสายสั่นพริ้วทีเดียวค่ะ ป้าฝากบอกถึงคุณว่า กัมเซเยเอาเออาบะ มิลานทวนประโยคนั้นอย่างระมัดระวังช้าชัด หล่อนจดคำแต่ละคำไว้ในฝ่ามือแต่ละคำแต่ละนิ้ว5 นิ้วตามคำแปลที่โมนาบอกให้รู้เป็นครั้งแรก ดูเหมือนว่าคนทางโน้นจะนิ่งงันไปชั่วครู่ หากแล้วก็มีเสียงสะอึกสะอื้นเสียงที่มิลานได้ยินแล้ว ใจทั้งดวงของหญิงสาวก็ต้องมีอันสั่นระริกทีเดียว สั่นด้วยประโยคที่ตามติดมาเป็นละลอกนั่นเลย ขออัลเลาะห์ ได้โปรดประทานพรอันประเสริฐแด่คุณ ดิฉัน พยายามตัดข้อสงสัยไม่แน่ใจว่าที่ยังมีอยู่บนธรรมดาข้อสงสัยที่คุณอาจจะคือ ผู้แปลกปลอม นั่นก็แล้วแต่อัลเลาะห์จะทรงพระกรุณาค่ะ ถึงฉันจะไม่ใช่มุสลิมแต่ฉันเชื่อทุกศาสนาทุกศาสดา ปรารถนาสิ่งดีงามมิตรภาพไมตรีจิตความสงบและสันติภาพของมนุษย์ทั้งโลก บอกป้านะคะ ปลายสายทางโน้นเริ่มคร่ำครวญอย่างที่คนทางนี้เข้าใจได้ และในอึดใจต่อมา ใครเล่าจะหยุดความทุกขเวทนาหากอยู่ในสภาพและเหตุการณ์เดียวกับหญิงสาวทางปลายสายด้านโน้น บอกป้าโมนาไฟไหม้ที่เขต13เมื่อคืนก่อนฟ้าสางคนตายในไฟ แม่ค่ะ แม่ของตูเบียและตูราน แม่มาจากอเมริกามีหนังสือเล่มสำคัญฝากมาให้พวกเรา เราได้แรงสนับสนุนจากนอกประเทศณเวลานี้ ดูเหมือนว่าผู้พูดจะกล่าวอะไรต่อไปอีกไม่ได้ มิลานได้ยินเสียงสะอึกสะอื้นคร่ำครวญหวนให้แทบว่าจะขาดใจ เราควรจะได้พบกันนะคะ หญิงสาวตัดสินใจในที่สุด มาเซลคว้าแขนเรียวงามของคนพูดทันทีหากมิลานยืนยันซ้ำให้เขาได้ยิน ป้าคงอยากจะพบคุณตูเบียถ้าคุณพร้อมและคิดว่าปลอดภัยแล้วก็โทรศัพท์กลับมานะคะ บอกรหัสอย่างที่คุณบอกป้าโมนาจะได้มั่นใจว่าไม่มีใครแปลกปลอมขอให้เชื่อค่ะว่าองค์อัลเลาะห์ของคุณ และพระของฉันไม่มีวันเข้าข้างคนผิดแน่นอน